โอ้ต้องมีการแบบ
เรียกลูกค้าครับอย่ายืนมันของผมนะ
เช็คเช็ค ไม่ได้ยืนบนของยืนอยู่ตรงนี้
หี
เราไม่ได้ยืนบนของเลยนะเรายืนอยู่ตรงเนี้ย
เอาล่ะจะซื้ออะไรงั้นเหรอครับ
อะไร แล้วคุณอะยืนบนของทำไม เห็นไหม แล้ว มีมะม่วงไหม ได้ยืนบนของทำไม
เออมะม่วงเหรอ ไม่มีนะมะม่วงนี่หรือเปล่าอันเนี้ย
มึงเหยียบของเลยไอ้ชาย
<laughs>
โอ้โหโอ้โหกูไม่แดกแหละ
この景色を
เนี่ย
อันนั้นไม่เอาดีกว่า ฉันได้อยู่เหมือนดีกว่านะ คือจะไปทุกที่เลยใช่ไหมชาย เดี๋ยวนะแล้วเมื่อกี้
ที่นี่เศรษฐกิจไม่ดีครับต้องทำงานหลายงานนะเออนั่นแหละ
งั้น เออเออเหยียบอีกเอากูไม่แดกก็ได้
อืม
เออ เออฉันต้องการ ถ้วยน้ำชา
ยืนบนโต๊ะผมทำไมครับ
ผมไม่ได้ยืนผมยืนอยู่ตรงนี้ ถ้วยน้ำชาหน่อยได้ไหม
น้ำชานะไม่มีครับที่นี่ เป็นเซเห็นที่นี่เป็นอะไรครับเออ
เป็น